หวัดดีด้วยกันด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยคลิปนี้เราอยู่ในเกม FunCrush นั่นเองคลิปนี้มาอัปเดตหน่อยละกันหลังจากที่ผมถอนไปแล้วนะสำหรับใครที่อยากย้อนไปดูเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปละกันผมได้ถอนไปแล้วนะครั้งนี้มาอัปเดตนะว่าเงินเข้าจริงไหมสังเกตดูนะทุกคนสำหรับใครที่ถอนไปแล้วว่าเงินเข้าไม่เข้าจะมีการแจ้งเตือนตรงนี้นะครับจะมีข้อความนะทุกคนที่เป็นอีโมจิโผล่ขึ้นตรงนี้นั่นเองนะทุกคนมีข้อความขึ้นวงกลมตรงนี้แจ้งเตือนนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ถอนไปแล้วนะว่าเงินเข้าไม่เข้าเดี๋ยวมาเช็คดูกันดีกว่านะว่าเงินเข้าจริงไหมนะสำหรับตรงนี้นะครับของผมจะมีข้อความขึ้นแบบนี้ผมถอนไปประมาณ400บาทนะใช้ระยะเวลาค่อนข้างที่จะนานพอสมควรประมาณ 3-4 วันนะครับเงินก็จะเข้า ทรูมันนี่ Wallet ของเรานะเดี๋ยวเปิดให้เพื่อนดูละกันกดคลิกเปิดนะฮะทุกคน สังเกตดู2วันที่แล้วนะทุกคนที่ผมไม่ได้ดูทุกคนสังเกตดูนะถอนเงินสำเร็จแล้วนะทุกคนผ่าน ทรูมันนี่ Wallet นะครับตรงนี้ผ่าน ทรูมันนี่ Wallet นะครับสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยหลังจากนั้นมากดดูรายละเอียดนะครับทำการกดคลิกดูตอนนี้นะครับมาดูว่าจะเป็นยังไงนะสำหรับรายละเอียดก็จะเขียนบอกว่าเราได้ทำการถอนไปตั้งแต่วันที่19โอ้โหเฮ้ยนานพอสมควรอยู่ประมาณ7วันทุกคนประมาณ7วันนะผมก็นึกว่า 3-4 วันแหละนะประมาณ7วันนะครับเราถอนไป400บาทและวันที่12นะครับเราถอนไป100บาทวันที่15เฮ้ยวันที่5ดิทุกคนเราถอนไป100บาทแล้วก็วันที่28เดือนมกราเฮ้ยเดือนธันวาที่แล้วอะทุกคนเราถอนไป100บาทก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยตรงนี้จะเป็นประวัตินะทุกคนสำหรับใครที่จะทำการถอนว่าเงินเข้าไม่เข้าจะมีการแจ้งเตือนตรงนี้นั่นเองและก็จะมีประกาศตรงนี้ด้วยนะยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวเรากดคลิกออกแล้วกันนะครับลองกดคลิกออกลองดูว่าจะเป็นยังไงนะ ทำการกดคลิกกาออกสังเกตดูข้อความที่โผล่ขึ้นตรงนี้เมื่อกี้ทุกคนข้อความหายไปที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนก็คือจะไม่แสดงขึ้นอีกจนกว่าเพื่อนๆจะมีการถอนสำเร็จในครั้งถัดไปนะครับก็จะโผล่ขึ้นแบบนี้อีกนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ทำการถอนก็รอดูและกันจะมีข้อความขึ้นทางด้านขวามือของเราหรือเปล่านะทุกคนมาดูที่การถอนของเรากันดีกว่าสำหรับใครที่จะทำการถอนนะใช้คะแนนไม่ค่อยเยอะเลยในเกมนี้ถือว่าคุ้มมากๆใช้คะแนนอยู่ที่ 3.5M นะครับในการถอนเข้า True Money Wallet จำนวน 100 บาท ใช้คะแนนอยู่ที่ 7.0M ในการถอนอยู่ที่ 200 บาท และใช้คะแนนสูงสุดสำหรับตรงนี้อยู่ที่ 14.0M นะครับหรืออยู่ที่ประมาณ 400 บาทนั่นเองก็ถือว่าไม่ค่อยเยอะนะครับ สังเกตดูการทำภารกิจแต่ละครั้งนะครับ ด่านที่ 1 ด่านที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 และที่ 5 6 7 นะครับ 8 มีด้วยนะ ตรงนี้ถ้าเราทำสำเร็จถึงระดับที่ 8 นะทุกคนเราจะได้รับอยู่ที่ 1.2M อ่ะทุกคน 1.2M นั้นในแต่ละวันนะสูงสุดในแต่ละวันที่เราสามารถทำได้ หลังจากนั้นวันถัดไปเราก็จะโดน reset ก็กลับมาด่านที่ 1 เหมือนเดิมอ่ะทุกคนก็ทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆอ่ะทุกคนก็สามารถถอนเงินเข้า True Money Wallet ได้แล้ว แต่ด่านยากจริงๆอ่ะทุกคนจะอยู่ด่านที่ 7นะทุกคนด่านที่ 7 ค่อนข้างที่จะยากพอสมควรอยู่ และด่านที่8นะทุกคน ยากมากผมผ่านแค่ 2 ครั้งเท่านั้นนะทุกคนเล่นกว่าจะได้โอ้โหเล่นเป็นชั่วโมงก็บอกเลยนะทุกคนเล่นเป็นชั่วโมงนะทุกคนหลักการก็เล่นตั้งแต่ตรงกลางออกด้านข้างนะทุกคนสำหรับหลักการของผมนะก็ทำได้อยู่นะไม่รู้ว่าตอนนี้ยังทำได้หรือเปล่าอ่ะทุกคนผมไม่ค่อยได้เล่นแล้วเกมนี้นะทุกคนก็พยายามถอนแล้วกันพยายามอัปเดตให้แล้วกันว่ายังสามารถถอนได้ไหมตอนนี้ยังสามารถถอนได้ปกติอยู่นะทุกคนสำหรับใครที่จะทำการเล่นก็ลองไปเล่นดูได้เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะลองไปเล่นดูได้เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปสำหรับใครที่จะทำการเล่นนะก็สามารถปั๊มเงินได้วันละ35 บาทตอนนี้ผมมีอยู่ที่490 บาทก็ถือว่าเยอะพอสมควรอยู่สำหรับใครที่จะทำการถอนนั่นเองนะจะประมาณนี้สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับหรือคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้ให้ด้วยนะทุกคนมาอัปเดตให้รับชมเรียบร้อยนี่ประวัติของผมก็ได้ทำการถอนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนประวัติการถอนของผมนะเดี๋ยวคลิปหน้ามาอัปเดตเกมอื่นให้รับชมนะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้กันด้วยเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ